บัดนี้ก็ได้เวลาได้ลง ต้นไม้ปลูกเพื่อความสวยงามนะครับผมไม่ได้หวังอะไร เผื่อได้ล้านสองล้านก็ดีใจครับผม ก็กล้วยอะไรนะกล้วยแดงอินโดครับผม ครับนี่ครับ แดงอินโดครับผม นี่นะครับ แล้วจะถามว่ากล้วยด่างไปไหนนะครับผมเดี๋ยวคอยดูนะครับกล้วยด่างก็ยังอยู่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะได้ลงแล้วครับผมกล้วยแดงอินโดครับผม นี่ครับคนลงก็แดงแดงครับชุด <laughs> แดงแป๊ดเลยครับชนชุดครับ <laughs> โอเคครับนี่ทำสวยหลุมไว้สวยงามเลยครับผมเป็นกี่เหลี่ยมก็เรียกกี่เหลี่ยมเนี่ยเก้าเหลี่ยมป่ะเนี่ย เก้าเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมครับผมสวยงามครับผมนี่ครับ อันนี้หลุมนี้ก็เรียกว่าจะลงแดงอินโดครับผมครับแล้วก็กล้วยด่างนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมนี่พริกครับผมพริกดูนี่ครับดกไหมครับผม พอได้อยู่นะเห็นไหม นี่พอได้อยู่นะเห็นไหมนี่เห็นไหม แต่มันด่างครับผมขนาดพริกยังด่างเลยครับผม <laughs> อ่ะ ทีนี้ถึง เขาเรียกอะไรนะ ด่างฟอรีด้าครับผมนี่ครับผมนี่ครับเป็นไงครับตอนนี้ต้นสูงใหญ่แล้วครับผม นี่ครับผม ลงสแลมกันไว้อย่างดีครับผมเป็นไง เบลอเบล่ารอดตายแล้วครับผม เนี่ยรอครับรอหน่อครับผม หน่อละ10 ล้านพอครับไม่เอาเยอะครับผม <laughs> นี่ครับผม กล้วยธรรมดาบ้านผมก็มีนะครับผมนี่กล้วยน้ำว้าครับผมดูเครือเบลอบัลล่าเลยครับผมเป็นไงครับเป็นไง กล้วยน้ำว้าเตี้ย เตี้ยจริงๆครับผมมันเตี้ยเกินไปครับผม ไปดูก่อนครับ เขากำลังจะลงกล้วยแดงอินโดครับผม
โอ้ยรากมันทะลุ
เอาครับผมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเห็นไหมเห็นไหมมันโตมันโตมันโตปุ๊บรากมันก็ออกงี้แหละแล้วเป็นไงล่ะทีนี้เอายังไงลงไงเนี่ย ว้า
ต้องเอาอะไรมา
ต้องเอาอะไรแซะแล้วแหละ ไม่แซะมันคงจะรากก็ขาด เนี่ยมันเล็กกันอ่ะเห็นปะ เห็นไหมล่ะ ลงตะกงตะกร้ามันเล็กไปเนี่ยเราต้องลงแบบนี้แหละลงดินครับผมถ้าลงดินมันจะพืชมันจะเร็วไวเลยครับผม ครับเดี๋ยวช่วยเอาลงดินก่อนนะครับผมไม่มีคนถือนะครับผมเดี๋ยว หยุดไว้สักแป๊บหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็ต้องขั้นตอนพิถีพิถันเลยครับในการตัดตะกร้านะครับผมตัดตะกร้านะครับ ไม่เสียดายตะกร้านะครับเพราะว่า <laughs> ต้นกล้วยมันแพงกว่าตะกร้าครับตะกร้าต้นละไม่กี่บาทครับผม ครับตอนนี้ก็ต้องใช้ความสามารถหน่อยนะครับผมเอาละครับ งัดไป นี่ครับผม แดงอินโดนะครับ
มันผุแล้วล่ะแต่ว่า
เดี๋ยวใครมาเที่ยวบ้านผมก็มาเลยครับบ้านสายชน channel ครับผมมาดูแดงอินโดแล้วก็อะไรนะ ด่างกล้วยด่างรัฐฟลอริดาครับผมนะครับ มีนะครับ2ต้นนะครับเดี๋ยวรอหน่อก่อนนะครับถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้ง FC ให้ทราบอีกทีนะครับผม ตอนนี้ดูเป็นมันพลางๆก่อนครับผม ลงทุนระยะเริ่มแรกครับผมก็ไม่กี่ตังค์นะ ก็หมดไปหลายครับ <laughs> อยากเห็นครับผมอยากดูอยากรู้นี่แหละ เขาเรียกว่ามาตามหลังเขาธุรกิจอะไรตามหลังเขามันไม่มีทางรวยหรอกครับรวยยากครับผมเพราะว่าเขา เอาไปกินกันหมดแล้วคนรวย ครับผม ตอนนี้ก็เหลือแต่คนจนๆนะจกตากันครับ ลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> โอเคครับถ้าเกิดได้หน่อมันตลอดก็น่าจะโอเคนะ
มดเต็มเลย
ก็ต้องรอหน่อมันนะครับผม ต้องรอหน่อมัน <coughs> เอาตะแคงออกเลยไม่ได้เหรอ โอเคครับผมเราตัดไปเรื่อยครับผม ต้องใช้ความอดทนนะครับตัดครับผมตัดออกมา ก็โอเคอยู่นะตัดอย่างนั้นก็ดี เข้าท่าไว้ ที่ตัดมันก็คมดีนี่หว่าใช้ได้
จะไม่คมได้ไงคะไก่ตัด
อ๋อเหรอ อ๋อ
เฮ้ยดินเนี่ยจะ ดินมันจะแตกอ่ะ
ตัดออกให้หมด มาละ
จะแตกทำไมคะ
โอเคนั่นแหละไป มดมันเยอะไอ้มันนะโอ้ยดูนี่นะดีนะไม่เป็นไรนะ
มดมันอยู่ในนี่เลย
ในคงในเข่งนี่แหละจะไปอยู่ในไหนล่ะ
ไม่ต้องเอาตูดมันออกได้ป่ะ
ออกดีกว่ามั้งเราว่ามันจะดีกว่าไหมไม่ออกมันไม่เข้าท่าหรอมั้ง เดี๋ยวเรายกช่วยแล้วกันลองดู